นายตัวเองสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปกันเลยนะครับวันนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีการประกอบชุดหัวทรายนะครับหัวทรายนะครับเพื่อให้ออกซิเจนกับปลานะครับวันนี้จะมาให้ดูการประกอบนะครับว่าตัวนี้เนี่ยผมออกแบบมาใหม่นะครับจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับจะมีตั้งแต่ความยาว50เซนนะครับ50เซน1เมตร2เมตรนะครับและก็อาจจะทำตัวเล็กด้วยตัวที่ไม่ถึง50เซนด้วยนะครับสำหรับใครต้องการเอาไปใส่ในตู้ นะครับสำหรับใครต้องการเอาไปใส่ในตู้นะฮะ วันนี้จะเป็นหัวทรายคือแบบนี้ผมแบบว่าผมเนี่ยลองทดสอบมาแล้วก็คือใช้หัวทรายทั่วไปหรือใช้เป็นแท่งทั่วไปเนี่ยคือช่วงหลังๆอ่ะช่วงหลังๆของหัวทรายนะครับลมมันจะออกไม่ค่อยดีนะครับผมก็เลยออกแบบไปตัวนี้มาใหม่เพื่อให้ลมมันกระจายได้ทั่วแล้วก็ออกเท่าเทียมเสมอกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวที่ผมทดลองดูแล้วคือลมมันจะออกเสถียรกันค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างดีนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นหัวทรายแบบหัวทรายแท่งยาวๆพวกนี้ลมมันจะท้ายๆมันจะไม่ค่อยออกมันจะไปออกช่วงหน้าซะส่วนใหญ่นะแล้วก็เป็นพวกจานบางทีก็ลอยบ้างอะไรบ้างนะครับแบบว่ามันไม่จมน้ำนะครับตัวนี้ผมออกแบบมาเพื่อให้จมน้ำด้วยนะครับไม่ลอยนะครับแล้วก็ให้ลมเนี่ย ให้ลมมันกระจายได้ทั่วด้วยนะครับให้ลมกระจายได้ทั่วหัวมันจะออกมาค่อนข้างดีนะครับตัวนี้ผมไม่ได้บอกวิธีการทำนะครับแต่จะบอกวิธีการประกอบนะครับนะสำหรับใครที่ซื้อไปแล้วก็ได้รับสินค้านะครับตัวนี้ไม่ได้บอกวิธีการทำนะช่วงนี้มีบางคนก๊อปปี้สินค้าผมไปบ้างนะครับแต่ว่าคือของผมต้องบอกก่อนนะครับถ้าเกิดทำใช้อะผมไม่ซีเรียสนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเอาไปทำจำหน่ายเนี่ยอันนี้คือไม่ได้เนาะ มันจะผิดกฎนิดนึงนะครับนะแต่ถ้าเกิดทำใช้เนี่ยผมไม่ว่านะอันนี้ก็เลยบอกวิธีการประกอบนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยถ้าเกิดใครต้องการทำใช้ก็สามารถดูคร่าวๆได้นะครับตัวอย่างคร่าวๆได้ทำใช้ได้เช่นเดิมนะครับไม่หวงนะครับไม่หวงนะก็มาดูกันก่อน เริ่มต้นจากตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้เราจะเจาะรูนะครับเจาะรูตัวนี้ผมจะเว้นช่วง5เซนติเมตรนะครับเว้นช่วง5เซนติเมตรนะครับแล้วก็เป็นรูลมตัวนี้เป็นแอร์บาร์ที่แบบว่าเว้นช่วงรูลมเนี่ย รูออกซิเจนเนี่ย5เซนติเมตรนะครับแล้วก็จะมีน้ำหนักแล้วก็จมน้ำนะครับไม่ลอยนะเดี๋ยวผมจะ เสียบให้ดูนะครับ เสียบให้ดูแล้วก็ทดลองให้ดูว่าเวลาที่มันอยู่ในตู้หรืออยู่ในบ่อปลาเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ มาอธิบายเบื้องต้นกันก่อนนะครับตัวนี้จะเป็นแบบคู่ นะตัวหลังมีหน้าที่ในการที่จะทำน้ำหนักในการที่จะดึงจมน้ำนะครับส่วนตัวบนเป็นหน้าที่เป็นแอร์บาร์ในการที่จะกระจายลมนะครับกระจายลมเพื่อให้ทั่วถึงตั้งแต่หัวจนท้ายเลยนะครับเวลาลมออกมาก็จะเสถียร นะครับนะเดี๋ยวเราจะมาประกอบกันอุปกรณ์เวลาที่ ลูกค้าซื้อไปนะครับก็จะมีสมมติว่าเป็นอันสั้นก็จะเป็นเหมือนกันเลยอันสั้นอันยาวนะครับรูปแบบเดียวกันแต่ว่าเวลาประกอบก็คือว่ามันจะมีชุดนี้1ชุดนะครับ แล้วก็ตัวนี้ผมจะแยกไปนะครับแล้วก็ประกอบหมุนให้แน่นแบบนี้นะครับ หมุนให้แน่นแบบนี้เมื่อหมุนแน่นแล้วเนี่ยนะเราก็ จะทำการเสียบตัวนี้นะครับเสียบได้เลย เวลาเสียบก็หมุนให้แน่นนะครับเวลาเสียบตัวนี้ก็หมุนให้แน่น เราจะมาเสียบกันก็จะหมุนให้มันแน่นนิดนึง ใส่ไปทุกตัวเลยนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดวันหนึ่งปลาชนหักเราสามารถซื้ออะไรมาเปลี่ยนได้นะครับผมจะแถมตัวนี้ไปให้ด้วยในชุดนะครับเพื่อที่เวลาที่มันหักหรือว่า เวลาที่มันหลุดสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ตัวนี้เสียบเยอะนิดนึงนะ พวกนี้ไม่ต้องแยกนะครับถ้าเกิดว่าผมใส่ไปในชุดด้วยเนี่ย มันจะทำให้เวลาขนส่งนะครับตอนนี้ขนส่งหยาบมากนี่พูดแบบตรงๆเลยนะฮะขนส่งตอนช่วงนี้หยาบมากถ้าเกิดใส่ไปเนี่ยยังไงก็หักนะครับผมจะแยกส่วนไปแล้วก็ให้ประกอบตามที่ผมแนะนำเลยเนาะ เสียบหัวทรายพวกนี้นะครับเข้าไปให้ครบนะครับ ก็จะอยู่รูปแบบประมาณนี้นะครับ จะอยู่รูปแบบประมาณนี้เดี๋ยวเราลองไปเสียบใช้งานดูว่าลมมันจะกระจายทั่วพอดีกันไหมนะครับต้องบอกก่อนใครสนใจสินค้าตัวนี้นะครับสามารถซื้อได้ใน lazada นะครับ lazada ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับลิงก์ใต้คลิปแล้วก็ shopee นะครับแล้วก็ในเพจก็ ในเพจใน LINE แอดมาสอบถามผมได้นะครับ แต่ว่าแนะนำว่าซื้อใน lazada กับใน shopee เนาะมันจะง่ายกว่าสะดวกมีเก็บปลายทางด้วยแต่ถ้าเกิดที่ผมมันจะมีชำระโอนอย่างเดียวเนาะอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับ รูปแบบจะอยู่ประมาณนี้นะครับอันนี้คือ1เมตร1เมตรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเสียบใช้กันครับ โอเคเดี๋ยวเราจะลองเสียบแล้วก็ลองดูเรื่องของลมนะครับนะผมจะทดลองกับตู้ตัวนี้เนาะ ไอตัวสายตัวนี้ไม่ได้แถมนะครับตัวนี้ไม่ได้แถมไปนะครับท่านผู้ชมจะต้องหาซื้อนะครับตัวนี้สายที่ใช้นะครับจะเป็น คล้ายๆสายแก๊สก็ได้นะครับแก๊สเป็นสายเล็กนะตัวนี้รู้สึกจะเป็นประมาณกี่หุ่นได้ประมาณ2หุ่นถึง3หุ่นผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมต้องวัดก่อนนะแล้วจะใส่ข้อมูลให้ในข้อความนะครับ แต่น่าจะเป็นสาย2หุ่นนะครับ ใส่เข้าไปเลย ตัวนี้ทางเราไม่มีให้นะครับทางเราไม่มีให้นะ เดี๋ยวลองเสียบดูนะครับ เดี๋ยวเรามาสังเกตนะครับ สังเกตลมนะครับสังเกตลม ตัวนี้จะเป็นหัวทรายละเอียดนะครับหัวทรายละเอียด โอเคนะครับพอที่เราต่อเสร็จนะครับ ลมมันก็จะออกประมาณนี้เนาะคือมันจะแบบ balance ใกล้เคียงกันมากกว่าตัวนี้มันเหมาะสำหรับใส่ลงบ่อนะครับมันจะเป็น หัวทรายละเอียดนะครับหัวทรายละเอียดนะครับท่านผู้ชมก็เห็นอยู่เนาะอันนี้ จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับลมมันจะใกล้เคียงกัน balance กันนะครับ balance กันแล้วก็เวลาที่มันออกมามันจะออกเป็นหน้าเดียวนะครับตัวนี้ผมแนะนำใช้กับปั๊มลมพวก CP60 CP100 พวก LP100 อะไรพวกนี้นะครับปั๊มลมเล็กๆอาจจะใช้ได้กับตัวพวกหัวทรายที่ความยาว50เซนอะไรพวกนี้แต่ถ้าเกิดเป็น1เมตร2เมตรพวกนี้นะครับสำหรับบ่อปลาเท่านั้นนะครับแนะนำให้ใช้พวก CP60 หรือไม่ก็เป็นพวก LP100 นะครับ CP100 ก็ได้เราใช้เป็นตัวใหญ่นิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะต้องใช้แรงลมค่อนข้างเยอะนี่คือการกระจายลมได้ทั่วถึงแล้วมันจะออกมาสวยนะครับออกมาเป็นเส้นเรียงยาวเลยเหมือนที่ผมใส่ในบ่อปลาอยู่ตอนนี้นะครับนะเหมือนที่ผมใส่ในบ่อปลานะครับอันนี้คือการทดสอบให้ดูนะครับว่าเวลาใช้งานยังไงนะครับใช้งานยังไงแล้วลมมันจะออกมาประมาณไหนนะครับนี่คือสินค้าตัวใหม่ DIY ของนายตัวเองนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆอุดหนุนกันด้วยนะครับที่ Shopee แล้วก็ Lazada นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยเข้าไปดูกันได้นะครับ อ่ะเรามาดูการทำงานของมันกัน